สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับและก่อนอื่นผมอยากจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้นะครับผมอาจจะยุ่งๆนิดหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเปิดเทอมได้มาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับและเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเด็กปี 3 แบบผมเนี่ยที่เรียนสายวิศวะจากคนปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นซอมบี้ทันทีเลยนะครับตอนถึงช่วงเวลาเปิดเทอมแล้วและสมองก็จะเข้าอยู่ในสภาวะ brain dead นะครับผมหรือว่าการที่สมองหยุดทำงานในช่วงขณะนะครับเพราะเหตุนี้นะครับผมอาจจะมีการลงคลิปช้ากว่ากำหนดวันถึง2วันเลยนะครับแบบปกติเนี่ยผมก็จะลงคลิปวันพฤหัสนะครับตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยแล้วก็อาจจะกลายเป็นวันศุกร์ตอนเที่ยงครึ่งแทนนะครับผมและผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าผมเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปของผมมาโดยตลอดและก็ตามเคยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดไว้ก่อนตอนนี้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเปิดใจคุย เปิดใจคุยในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเรื่อง cartoon ในความทรงจำของพวกเรานะครับ และเอาจริงๆนะครับ cartoon ที่ผมคิดว่าต้องอยู่ในความทรงจำของทุกคนแน่นอน ก็ต้องหนีไม่พ้น cartoon ที่มีชื่อว่า Tom and Jerry เพราะ cartoon นี้นะครับเป็นหนึ่งใน cartoon ที่คลาสสิกที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งซีรีส์ Tom and Jerry เนี่ยอันแรกได้ถูกสร้างขึ้นในปี 1940 โดยวิลเลียมฮานาและโจเซฟบาเบรานะครับผม และถูกฉายเป็นครั้งแรกที่ The United States of America Tom and Jerry เนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็น cartoon ในความทรงจำอย่างแท้ true จริงๆนะครับ เพราะเหตุนี้นะครับมันเลยไม่แปลกเลยนะครับที่คนเราเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ cartoon เรื่องนี้นะครับซึ่งเด็กในแต่ละเจนเนี่ยก็จะดู cartoon Tom and Jerry เนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักภาคเลยใช่ไหมครับ อย่างถ้าเป็นรุ่นแม่หรือว่ารุ่นคุณพ่อ ก็น่าจะรับชม Tom and Jerry แบบคลาสสิกนะครับที่ถูกฉายขึ้นในปี 1940 หรือถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะรู้จัก The Tom and Jerry Show นะครับที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วในปี 2014 นั่นเองครับผม แต่ถ้าใครเนี่ยเกิดในช่วงเวลาเดียวกับผมนะครับก็จะไม่พลาดภาค Tom and Jerry ที่เป็นตำนานอย่าง Tom and Jerry Kids ที่ถูกฉายขึ้นในปี 1990 หรือ Tom and Jerry The Movie ที่ถูกฉายขึ้นในปี 1992 นะครับหรือว่า movie อื่นๆเนี่ยที่ถูกฉายขึ้นหลังจากปี 2000 เป็นต้นมานะครับผม เอาจริงๆนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือว่า Tom and Jerry ทุกภาคเนี่ยครับก็เป็นภาคที่ดีที่สุดอยู่แล้วในช่วงเวลาของมันนะครับผมก็ไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับว่าภาคไหนเนี่ยดีที่สุด และผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสเนี่ยได้กลับไปดูเกือบทุกภาคเลยนะครับตั้งแต่เด็กจนมาถึงตอนโตตอนนี้นะครับผมแม้แต่ผมเนี่ยจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามนะครับผมก็ยังชอบดู cartoon อยู่เนาะแต่มันมีอยู่ Tom and Jerry ภาคหนึ่งนะครับที่ผมดูแล้วถูกใจผมมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วผมเนี่ยก็เชื่อว่ามันต้องถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันนะครับและหลายคนเนี่ยก็น่าจะกดเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าจะรอให้ผมเนี่ยพูดถึงภาคนี้อยู่นะครับผมภาคที่ผมจะพูดเนี่ยก็มีชื่อว่า Tales นะครับผม เดี๋ยวแจ็คกี้นั่นมันคนละ Tale กันโอเคนะครับไม่ใช่นะครับพูดเล่น เอาใหม่ภาคที่ผมจะพูดนะครับก็คือภาคที่มีชื่อว่า Tom and Jerry Tales เรื่อง Tom and Jerry Tales เนี่ยครับเป็นภาคที่ถูกสร้างโดย Neil Sternecki Douglas McCarthy Tim Maltby และก็ TJ House นะครับผมซึ่งถูกสร้างขึ้นนะครับตามคลาสสิก Tom and Jerry ตามผลงานของ William Hanna และ Joseph Barbera ในปี 1940 นะครับและ Tom and Jerry Tales เนี่ยก็ได้ถูกสร้างขึ้นในปี 2006 และถูกฉายจนถึงปี 2008 ด้วย 2 ซีซั่นโดยรวมหรือ 26 episode โดยรวมนั่นเองนะครับเรื่อง Tom and Jerry Tales เนี่ยหรือว่าเรื่อง Tom and Jerry ทุกภาคเลยนะครับถ้าจะสรุปสั้นๆเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแมวที่มีชื่อว่าทอมและก็หนูที่มีชื่อว่า jerry นะครับผมสองตัวนี้เนี่ยครับก็ดูเป็นเหมือนเพื่อนกันนะครับผมแล้วก็ศัตรูกันไปพร้อมๆกันนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่า frenemies นะครับซึ่งความสนุกของ cartoon ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะอยู่ตรงที่แมวทอมเนี่ยพยายามที่จะจับหนู jerry นะครับแล้วก็เจ้าหนู jerry เนี่ยก็จะพยายามที่จะหาทุกวิธีทางนะครับผมเพื่อที่จะหนีจากแมวทอมก็มีประมาณเท่านี้แหละครับสำหรับ cartoon เรื่อง Tom and Jerry ทุกภาคเลยนะครับรวมไปถึงภาค Tom and Jerry Tales ด้วยนะครับผมแต่ว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นภาคที่ผมชอบมากที่สุดในทุกภาคของ cartoon เรื่อง Tom and Jerry เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขอเริ่มไปที่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับ cartoon เรื่องนี้ก่อนเลยนะครับมันก็คือภาพและก็ art style ที่ผู้เขียนเนี่ยได้นำมาประกอบอยู่ในเรื่องนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมอยากบอกทุกคนว่าผมชอบภาพและ art style ของทุกภาคของ Tom and Jerry หมดเลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยชอบภาพที่ปรากฏอยู่ใน Tom and Jerry Tales มากที่สุดเพราะลายเส้นที่เขาได้ใช้นะครับผมมันเป็นลายเส้นที่ทันสมัยสำหรับเวลาของมันเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแม้แต่มันได้ถูกสร้างขึ้นในปี 2006 นะครับผมยังคิดว่ามันดูดีกว่า cartoon หลายๆเรื่องเลยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นหลังจากปี 2006 อย่างเรื่อง Oggy and the Cockroach และด้วยภาพที่อันเป็นน่าจดจำและน่าประทับใจสำหรับคนหลายๆคนแล้วผมก็ชอบการที่ผู้เขียนนะครับเขาได้ร่วมมือกับบริษัทชื่อดังอย่าง Warner Brothers Studio นะครับผมมาเข้าร่วมใน cartoon ของเขาอีกด้วยซึ่งมันก็จะมีอยู่บางตอนนะครับที่ผู้เขียนเนี่ยเขาได้นำตัวละครดังๆอย่างรูปี้นะครับผมจาก cartoon ของ Warner Brothers ที่ปรากฏอยู่ในปี 1943 นะครับมาปรากฏอยู่ใน Tom and Jerry Tales นะครับใน episode หนึ่งก็ซึ่งการที่ผู้เขียนเนี่ยได้ทำแบบนี้นะครับเป็นการที่ทำให้ cartoon ที่เราดูอยู่เนี่ยมีสีสันมากขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้การเล่าเรื่องของ cartoon เนี่ยมันไม่เป็นเส้นตรงมากขึ้นแล้วก็มีลูกเล่นแปลกๆใหม่ๆเนี่ย มากกว่าเดิมนะครับผมจึงทำให้ผมชอบ Tom and Jerry ภาคนี้มากกว่าภาคอื่นๆที่ผมเคยดูมาเลยนะครับอีกอย่างนะครับผมก็ชอบการเล่าเรื่องของผู้เขียนสำหรับแต่ละตอนของ cartoon เรื่องนี้อีกด้วยซึ่งตอนที่ผมได้ย้อนกลับไปดูนะครับผมก็ได้สังเกตเห็นว่าทอมและ jerry เองเนี่ยจะไม่ค่อยพูดนะครับผมในแต่ละตอนของ Tom and Jerry Tales นะครับแต่ผู้เขียนนะครับเขาก็ได้เลือกการใช้ Sound Effect ต่างๆเนี่ยครับอย่างตอนที่เจ็บหรือตอนที่ตัวละครเนี่ยกำลังทำกริยาอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาประกอบในตอนนะครับ โดยในบางตอนนะครับก็จะมีการที่จะนำตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยมีการพูดคุยกับตัวทอมและ jerry แทนนะครับผมหรือว่าพูดแทนตัวละคร2ตัวนี้นะครับเพื่อจะดำเนินเรื่องนะครับ
Ready, Droopy?
Ready.
On your mark, get set!
ซึ่งเท่าที่ผมมองนะครับผมคิดว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ minimalistic มากๆเลยนะครับโดยใช้แค่เสียงกริยาของตัวละครและก็กริยาของตัวละครในการเล่าเรื่องเนี่ยมันทำให้ผมคิดถึง Tom and Jerry ภาคแรกๆมากเลยครับภาคที่ Tom and Jerry ยังพูดไม่ได้ครับผมหรือว่าภาคแบบคลาสสิกคลาสสิกอย่างแท้ true นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคิดเหมือนผมไหมซึ่งการที่ทอมและ jerry เนี่ยพูดได้มันทำให้การเล่าเรื่องมันแปลกๆนะครับผมและแบบมันไม่ค่อย natural อะครับผมเท่าที่มันควรจะเป็นเนาะเพราะมันเป็นแมวและหนูนะครับแต่จะเทียบให้เห็นนะครับผมว่าแบบ Tom and Jerry The Movie ที่ถูกฉายขึ้นในปี 1990 นะครับก็จะมีการที่ทอมกับ jerry เนี่ยพูดได้นะครับอย่างที่เห็น
I promise you,
All the cheese I can eat?
All the cheese you can eat, and
และ Tom and Jerry Tales นะครับ เพราะเหตุผลนี้ทั้งหมดนะครับมันทำให้ผมเนี่ยชอบ Tom and Jerry Tales มากกว่า Tom and Jerry ภาคอื่นๆหรือว่า movie อื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆถามว่าผมเนี่ยลำเอียงอยู่ไหมก็ลำเอียงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ถ้าจะสรุปสั้นๆนะครับผมชอบ cartoon เรื่อง Tom and Jerry Tales มากๆเพราะองค์ประกอบต่างๆที่ปรากฏอยู่ในเรื่องรวมไปถึงตัวละครอย่างทอมและ jerry และการเล่าเรื่องของผู้เขียนเนี่ยที่เขาได้นำมาใช้อยู่ในการเล่าเรื่องอีกด้วยนะครับเอาจริงๆนะครับผมเนี่ยชื่นชมผู้เขียนทั้ง4มากๆเลยนะครับที่พวกเขาเนี่ยได้นำไอเดียจาก Tom and Jerry 1940 ของวิลเลียมฮานาและโจเซฟบาเบราเนี่ยมาใช้ในการเขียนเรื่องต่อจากเขานะครับผมจึงทำให้เรื่อง Tom and Jerry Tales เนี่ยเป็น cartoon ที่ดีและเป็น cartoon ที่ผมรักอยู่ทุกวันนี้นะครับสรุปสั้นๆ Tom and Jerry ทุกภาคเนี่ยก็มีความสวยงามและความเป็นเอกลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในภาคนั้นๆอยู่ทุกภาคนะครับผมอย่าเข้าใจผิดไม่ว่าจะเป็นการที่ทำให้ทอมและ jerry เนี่ยพูดได้ <laughs> โอเคไม่ล้อเล่นแล้วนะครับไม่แกล้งเอาจริงๆการที่ทำให้พวกเขาทั้งสองเนี่ยพูดได้เนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของภาคของมันนะครับผม แต่พอมาคิดดูดีๆแล้วผมคิดว่ามันทำให้ผมเนี่ยจดจำภาคนั้นได้ดีมากขึ้นนะครับผมเพราะทุกภาคของ Tom and Jerry เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสักภาคนะครับผมแต่ถ้าเรามองดีๆนะครับก็จะมีอย่างเดียวที่เหมือนกันก็คือ Tom and Jerry ทุกภาคย่อมสร้างความทรงจำดีๆให้กับเราทุกคนในแต่ละยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างลงตัวจึงทำให้ cartoon Tom and Jerry เป็น cartoon ที่ถูกใจเด็กและผู้ใหญ่หลายๆคนเป็นต้นมาเพราะเหตุนี้นะครับเราเลยเห็น Tom and Jerry อยู่หลายภาคในทุกยุคสมัยเพื่อทำให้เด็กทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยยิ้มไปได้ตลอดทุกเจเนอเรชันเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ Jacky Lam ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับโชคดีครับ